อีดีเนี่ยว่าหน่อยๆนั่นคนหลายเนาะ นี่ตัวเสียนี่กะติกน้อยๆนะกะติกใส่น้ำ
อันนึงเขาก็ส่งน้ำให้หน้าให้
เอาสองมัดเพื่อไว้เพื่อ
อันนึงเขาก็ส่งน้ำให้หน้าให้
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับมื้อนี้บ่าวโต้งเอาบรรยากาศลงแขกดำนามาให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวโต้งจะพาไปเบิ่งบรรยากาศดำนานะครับเนาะลงแขกดำนาได้หลายคนครับ จะเลี้ยวไวส่ำใดเนาะครับ พี่น้องไปครับไปรับชมนำกันครับ
โอ้ยจะแม่นบุกภาคบ้าน
ลุยลุยลุย
ผู้ว่าดำก็ได้
ได้ภาพได้วิวงามๆไปฝากพี่น้องเพิ่นนี่แหละครับบรรยากาศลงแขกดำนานะครับพี่น้องหลายคนดำซอยกันครับ
โอ้ยตกลงน้ำแล้วแม่อันนี้หน่อยเพิ่นก็บ่ขาด
ภาพมันบ่งามนี่ก็ถ่ายข้างบนต้องถ่ายข้างล่างนำโอ้หน้าล่มลงครับดำง่ายทั้งนั้นครับบรรยากาศฝนตกลิ้นเนาะครับได้บรรยากาศขนาดครับฝนตกปล่อยๆครับผม
น้ำเขาจะวืดว่าอย่างไม่ตกนี่โอ้จะพี่สถานเลยไปไปเอาเพื่อคุณโอ้ยมาจังหันบ่มันนี่ไปหันบ่โอ้ยโอ้ยสวนสวนหลานสวนมันมาไกลเลย
กินมาน้อย
กินหมดทุกคนนั่นแหละ
โอ้ยจะนับน้องไปได้ทีน้องไม่เคยกินเลย
นี่ครับ
เออมันเป็นช่วง
หน้าลมเนาะดำง่ายนะเนี่ยมันลมเนี่ยนี่
เอาเอา
ดำง่ายป่ะแม่
ดำง่ายจ้าดำง่าย
มันลมเนาะ
จ้ามันลม เบิ่งในตลาด ขนาดกับเพื่อนเฮ็ดซ่อน
ลงทุนกันนะ
อืม คนไทยก็ <laughs> ลมหลาย
ได้ใจยังเกิดอัดน้ำก็ได้
<laughs>
มันต้องรุ่นของเขาเนาะ
อืม
ลงทุนแน่นะ